ใครอยู่ตรงนั้นจ๊ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าแมวดำที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่ที่บ้านเรา
อุ๊ย จริงๆด้วย แมวของใครอะ อุ๊ยเป็นแมวดำซะด้วย เขาบอกว่าแมวดำมันจะเป็นแมวผีนะ ทำไงดีล่ะ
แม่จ๋าหนูขอเลี้ยงมันได้ไหมมันน่าสงสาร
จ๊ะจ๋าจะเลี้ยงแมวตัวนี้เหรอมันเป็นแมวดำนะ ดูสิน่ากลัวจะตายตัวดำทั้งตัวเลย
มันคงไม่ใช่แมวผีหรอกแม่ เดี๋ยวหนูจะเอาอาหารให้มัน เจ้าแมวน้อยกินข้าวชนะอยู่กับฉันนั่นแหละ
น้องจ๊ะจ๋าคิดดีแล้วเหรอจะเลี้ยงมันจริงๆเหรอคะ ถ้างั้น ก็ลองเลี้ยงมันดูก่อนนะมันอาจจะไม่ใช่แมวผีก็ได้นะ เราต้องรอดูคืนนี้ก่อนนะ อาจจะไม่ใช่แมวผี แต่แม่ก็ยังกลัวๆอยู่นะเนี่ย ปล่อยให้มันกินข้าวไปก่อนแล้วกันเนาะ อ้าวน้องจ๊ะจ๋าอาบน้ำหรือยังคะ
อาบแล้วค่ะ
อาบน้ำแล้วเหรอ
หนูถามอะไรหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอคะ
ทำไมเขาต้องเรียกแมวดำเรียกว่าแมวผีเหรอคะ
โอ้ แมวดำนี่นะ เขาเป็นความเชื่อตั้งแต่ สมัยโบราณแล้ว เขาว่ามันเป็นแมวผี เพราะว่าตัวมันดำนะ แล้วก็เขาเชื่อว่ามันเป็น สาวกของผีร้าย ถ้าเกิดว่า แมวดำมันกระโดดข้ามโลงศพนะ ศพก็จะลุกขึ้นมาได้เลย เขาก็เลยว่ามันเป็นแมวผี
แม่ ทำให้หนูขนลุกไปหมดแล้วจริงเหรอคะ
จริงสิคะ แต่เขาเล่ากันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะแต่ไม่รู้ว่า มันจะเป็นแมวผีจริงหรือเปล่า
แล้วแมวที่หนูเอามาเลี้ยงมันจะเป็นแมวผีไหม
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องคอยดูคืนนี้นะ ถ้ามันเป็นแมวผีมันจะไปหากินของสดของคาว ชอบกินเลือด ถ้าคืนนี้เป็ดไก่ แมวมันหมาแมวมันเห่าละงมนะ แสดงว่ามันออกล่าเหยื่อ
แม่เราไปนอนกันดีกว่า
ไปเลยเอ้ยกลัว จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า
ค่ะแม่
ไปเป็นเพื่อนแม่หน่อยสิ
ทำไม
ได้ยินเสียงหมาเห่าไหม
ได้ยินค่ะนอนไม่หลับเลย
นั่นแหละเสียงหมาเห่าทั้งบ้านเลยดังไปทั่วบ้านเลย
เราออกไปดูไหมคะ
ไก่ก็ร้องกัน ทั่วไปหมดเลยไม่รู้จะทำยังไงออกไปเป็นเพื่อนแม่ไปดูหน่อยไหม ไปไปดูเถอะ ไปกันเถอะ จ๊ะจ๋าลองเปิดประตูออกไปสิ จ๋าออกไปก่อนนะเดี๋ยวแม่ตามไป
ไม่
ไปสิ
ไม่เอา
เอ้ยจ๊ะจ๋าออกไปก่อนเดี๋ยวแม่ตามไปทำไมอ่ะ
ไม่
โอ้ยเอาแล้วเอ้ยแม่ไปดูเหรอ โอ้ย ทำไมมืดตื้อๆอย่างนี้นะ อุ้ย ไม่เห็นมีใครเลยจ๊ะจ๋า เดี๋ยวแม่ขอออกไปดูหน่อยนะ อุ้ย ใครมานั่งอยู่ ข้างหลังเก้าอี้เนี่ย ใครอยู่ตรงนั้นจ๊ะ ว้ายใครกันเนี่ย อ้ายแมวดำจ๊ะจ๋า จะเป็นผีจริงๆด้วย อย่ามาหลอกกันเลยอยากกินอะไรก็กิน อยากกินอะไรก็กินไปเลยเอ้ยกลัวแล้วอย่ามาทำร้ายแม่กับจ๊ะจ๋านะ ช่วยด้วย เอ้ยเข้าบ้านดีกว่า โอ้ยปิดประตูดีกว่าอย่าตามเข้ามานะ